เดี๋ยวนะสนุกมาก
อาบทุกวันแต่ว่าวันละกี่รอบว่ากันอีกทีอะไรเนี่ย
เราจากฟีฟ่าใส่หูฟังในหูฟังให้น้าเหมคือน่ารักมาก
อ่า
อ่า
อ่ะไหนลองไหนลอง
ต้นหนเป็นฟีฟ่าได้ดีมากๆ
อะไรนะลองลอง ลองใส่หูฟังอ่ะตบแม่งเลยรอรอเล่น
อะไรนะไม่ได้ยินว่าไงนะ ใส่หูฟังให้ลุงเลย กูยังไม่แก่ไหม
พี่พี่อาร์มทรงลุงตัวจริงทั้งในจอและนอกจอ
อ้าวโห
อันนี้เพื่อนพี่ปะเนี่ย
น้องชีวิตจริงกลัวตุ๊กแกไหมเออ
โอ้กลัวครับกลัวชีวิตจริงจริงๆกลัวมากจริงๆ
ครับผมก็กลัวครับ
ผมผมเป็นคนกลัวตุ๊กแกมากเป็นสัตว์ที่กลัวที่สุดในชีวิต
ซีน ช้าง อี พี หนึ่งคือดีมาก
ที่ไหนนะสิ่งที่แบบแบบ
ช้างตัวไหนครับ
เฮ้ยคุณคุณเล่าเรื่องเรื่องช้างหน่อยที่คุณแบบอ่าคุณเล่าเล่า
ครับผม อ่ามันก็ดูใจดีกับผมนะครับ
อืมถือว่า
ผมยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้
เก่งมากนะฮะเก่งมาก ที่เอาตัวรอดได้ ชอบปลูกต้นไม้ทำไมต้องจับแอบจับมือน้องฟีฟ่ามัมมี่สงสัย
มัมหมีครับมัมหมีคือว่าเอ่อ
ต้นไม้อ๋อ
ปลูกต้นไม้ให้เขาสัมผัสดินเนี่ยครับก็ต้องแบบจับลงไหมรู้สึกไหมนี่ไง รู้สึกไหม ครับ
แต่อ่างไง
เดี๋ยวนะนะ
ซีนพี่อาบ พี่ฟีฟ่าอาบน้ำให้ช้างหล่อมากค่ะฟีฟ่าทนได้ยังไงคะก็จริงๆทนได้เพราะว่าคือ เรียกว่าจริงๆจริงๆไม่อยากพูดอย่างนี้เลยแต่ก็แต่ก็เห็นเห็นบ่อยนะเห็นบ่อย
เห็นบ่อยนะเห็นบ่อย
ใช่ใช่ทนได้ทนได้น้องช้างอยู่เป็นขาจะได้เป็นดาราเออจริง
เออจริง
ซีนงูน่ากลัวมากตกใจหมดเลยจริงครับตกใจเหมือนกัน ฟีฟ่ากับนายเหมใครอันนี้ไม่รู้ฮะนี่เราต้องรอดูนะครับไม่แน่ใจ
ใครชอบใครก่อน ใช่ครับมันมันรู้ตัวอีกทีก็เอ๊ะ บอกไม่ได้เออ
ใช่ นายเหมหวีผมกี่โมง
ประมาณเอ่อเจ็ดโมงเช้า แต่ส่วนใหญ่ตรงปกป่าไม่ค่อยมีหวีครับ เอามือสางๆเอา
แล้วที่ชอบเดินไปหาน้องเงียบๆหมายความว่าไงคะอธิบายสักสิบ อี พี
อ๋อเรื่องมีอยู่เจ็ด
คือคือ
อี พี เดี๋ยวอธิบายสาม อี พี แปด เก้า สิบให้ฟังนะครับ
คือนายเหมเนี่ยเป็นคนที่ปากแข็งนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบ
ครับผม
แม่งแอคอะเอาง่ายๆคือเป็นเป็นคนแบบขี้แอคคนหนึ่งที่แบบ
ครับผม
แสดงความรู้สึกไม่เก่งผมเจ็บปวดมากผมก็เลยต้องมาอยู่ในป่าเป็นไรอะ แบบคือนึกออกว่าแบบคือแม่งรู้สึกอะไรก็ไม่พูด
ครับผม คุณก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่แบบเป็นอะไรแบบทำแอคนู่นเก็บทรงมากมายนะฮะแฟนอ่ะอ่านไม่ทันแป๊บนึง
เออเออเป็นคนขี้แอค โอ้โห
แฟนเก่านะเหมมาไวมากเอาคุณชื่อเติร์ดนี่ใช่ไหม
ครับผม ผมเอ้ยใช่ครับ
ได้ไหม
ที่เก่าชื่อเติร์ดครับ
อ๋อถอยหลัง
ตัวจริงขรึมเหมือนนะเห็นไหมไม่เลยครับอย่างที่เห็นนี่เลยครับ
เก็บทรงหน่อยอ่าทับสรุป
อ๋อ ผมขรึมครับ ฟีฟ่าน่ารักกันเจ็บใจมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขรึมขรึมขรึม น่ารักเนี่ยน่ารัก
คือ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ขึมไหมอันนี้ขึม
ชอบตอนฉากทิ้งรถจักรยานอ่าเวลาน้องน้ำตาคลอสงสารมากอ๋อ้
โอ ไม่เอา
ขับซาเล้งครั้งแรกไหมคะนี่แสดงว่าเล่นเหมือน
ขับซาเล้งครั้งแรกใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่าผมปกติขับรถแต่ว่าก็ก็เหมือนแบบว่าฟีฟ่ามันต้องขับซาเล้งอะไรเงี้ยเราก็แบบต้องไปหัดขับขับอ่าซาเล้งเหมือนกันพี่อยากมันต้องขับมอเตอร์ไซค์แต่ขับอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีซีนที่ยากอะไรเงี้ยลองลองเล่าให้เขาฟังไหม
ครับผม ใช่ขับอยู่แล้ว ใช่เพราะว่าเขาให้เราไปลงมาจากดอยไม่ใช่เขานะฮะบนดอยเลยแล้วก็แบบไม่มีทางมีหินเต็มไปหมดเราก็ต้องแบบขับมอเตอร์ไซค์ลงมาแล้วก็ความยากคือมีตนซ้อนไปด้วย
อุ้ยขอ สองร้อยคนอ่ะ
ความยากใช่เพราะว่าเพราะว่าผมซ้อนแล้วผมก็กลัวมาก
ใช่ ใช่ครับแล้วแล้วเวลากลัวเนี่ยรถมันบังคับยากครับเพราะมันจะแบบหนักขึ้นไปอีกเมื่อไหร่จะวันพุธ
เหมือน อ่า ใช่ว่าผมเกาะแน่นอย่างนี้เลย
มีอะไร
เมื่อไหร่จะวันพุธวันนี้วันอะไรวันศุกร์เหรอ
ใช่เมื่อไหร่วันพุธครับ
ศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธไงห้าวัน
คือเขาหมายความว่าเขาอยากดูแล้วนะครับ
อ๋อโอเคครับ
มีรอยสักเลขสามเหมือนในนิยายไหมคะ
อื
ไม่มีครับผม
ม
อ่า
เขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องแมสมากกว่านี้
อุ้ยสาธุครับ
นี่เรื่องนี้แบบว่าเรื่องเขาบอกว่าเรื่องนี้อยากให้แมสเราต้องทำยังไง
เพลง เพลงที่ต้นหนร้องจะปล่อยตอนไหนคะอยากฟังเพลงเต็มแล้วปล่อยตอนไหนพี่เจี๊ยบ
วันนี้ค่ะ
วันนี้โอเค
วันนี้ เรื่องนี้อยากให้แมสต้องต้องทำยังไงครับ
ช่วยกัน
คุณตนครับ
ช่วยกันช่วยช่วยกันแชร์ครับได้ๆนะเห็ม
ช่วยแชร์ช่วยดู
ได้ๆนะเห็มทาลิปก็ลิปกอสหน่อยปากซีดจัง ไม่
เฮ้ยรีบก้อนเลยแล้ว
ไม่ไม่ถึงนะเหมหรือว่าพี่อาร์ม
ตอนนี้เหรอหรือว่า
ไม่เขาหมายถึงในเรื่อง
ก็ไม่ทันแล้วฮะนะ
หรือเปล่า
เดี๋ยวปรับสีทีวีเอาแล้วกันนะครับผมอาจจะช่วยผมได้หน่อยนึง
เราฟังเพลงขอบคุณครับหนูดีเราดูเรื่องนี้มานานมากจะซื้อนิยายมาอ่านเลยโอ้ขอบคุณมากครับ เอ่อหัวหน้ารักมากขอบคุณนะครับน้าเหมหล่อเอาเรื่องมากค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
อืม
เชน
เย้
แอคทำไมดึงหน้าทำไมซีรีส์มีกี่อี
ทั้งซีรีส์มีกี่พี
พี มี
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย ให้ถ่ายเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว
เออลอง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 ทายดูไหมฮะลอง
ใครทายถูกรับของรางวัลเลยซีรีส์เรื่องนี้มีกี่ อี พี จบวันที่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
เออเอางี้เลย
กี่โมงจบ
เฮ้ยมีคนตอบคนแรก
เจ็ด
เจ็ด อี พี
แปด
สู้เขาอีหญิง สู้เขาอีหญิง
แปดสิบ อี พี ร้อยร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ด อี พี ขอร่วมทุนเลยนะครับใครที่บอกสิบ อี พี ร้อยยี่สิบ อี พี เนี่ยโอ้โหเราให้รางวัลเลยไหมให้รางวัลเลยไหม
รางวัลอะไร
เดี๋ยวนะ ร้อยยี่สิบเจ็ด อี พี นี่ตอนละกี่นาทีครับเนี่ย
ตอนละห้าวิ
อ๋อสิบสอง
สิบสอง
เอ่อสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เป็นนะเหมอ่ะมีคน
เดี๋ยว
แปด
ถามว่าเป็น
อันนี้
หรอ
นะเหม
อันนี้ต่อราคาหรือซื้ออะไรฮะ
เขาบอกว่าซีรีส์ดูได้ที่ไหน
อ๋
อืม
อาวิวนะครับ
อ
ขอขอโทษที่แอบไปบ่นว่าพระเอกติดเซอร์ค่ะล่าสุดดูหนังแล้วฮอปไปด้วยหมายความว่าไงอะ
คำว่าฮอปคืออะไรวะเออ
อุ้ย เจน
ฮอป
อ้าวรู้เหรออธิบายให้น้องฟัง
เจนแซด เจนอัลฟา
ผม Gen Z นะครับ
ขอใครอธิบายคำว่าฮอปให้ฟังหน่อยฮะแล้วก็คุณจะได้รางวัลที่สองไป
ฮอปแปลว่าอะไร เรามันมีมาว่าจับไง
รางวัลแรกเหมือนสู้เขาอีหญิงจะได้นะเจ็ด อี พี อ่ะ เราจะให้รางวัลอะไรเขาเราให้เลยไหม สู้เขาอีหญิง
ตอนแรกนึกว่าเป็นเชียร์
นี่ ให้จริงๆนะเอาปิ่นโตไปเลยฟีฟ่าส่งปิ่นโตให้สู้เขาอีหญิงหน่อย
ลงกดทัก inbox
ส่งอย่างนี้ได้ไหมครับเอ้ยโทษครับเอาพี่เอาปิ่นโตไป นี่
สู้เขาหญิงทัก
ให้จริงนะให้ใคร
ทัก inbox เข้ามา
นี่ให้จริงนะเนี่ย
เอ้ยไม่เดี๋ยวให้จริง
ให้เขา inbox เข้ามา inbox เข้ามาใน
ให้จริงนะเพราะว่า เพราะว่าคุณคุยกับเรา นะ
ทุกทุกคนครับคือวันนี้จริงๆอ่ะแป๊บนึงนะเอาเอ้ยมือออกดิ
direct message
เอาเดี๋ยวดิก็อยากเห็นไงว่าสู้เขาอีหญิงได้คนแรก
มือออก นี่คือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานไล่
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวทีมงาน
เอามือออกมือออกมือออกคือคือคืออย่างนี้ครับคือจริงๆวันนี้ครับเราเราจะมี
ไม่กูหาไม่เจอ
เราเราจะมีแจกสิ่งนี้กันนะครับจะแจกเอ่อ
อ๋อนี่ไงสู้เขาหญิง
เราเอ้ยทำดีๆ
ครับครับ
ไม่ปัดอะไรอ่ะเราเราจะมีเราจะมีแจกนี่นะครับปิ่นโตนะครับวันนี้ซึ่งกติกาของเราคืออะไรครับ
ก็คือตอบคำถามของพวกเราให้ได้นะครับผมแค่นั้นเองแล้วคนที่ตอบคนแรกเนี่ย
ใช่ ใช่ป่ะ
ก็ได้รับไปเลย
อ๋อซึ่งเมื่อกี้คือถามถึง อี พี อันนั้นคือถามแล้ว
อ่ะใช่ถามแล้วหนึ่งคำถาม
อ๋อเหรอ
ให้เขาทัก
แต่ว่า
โอเค
มาเหรอ
เมื่อกี้สายตาอยู่คลินิกจัดฟันใกล้ฉันอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยผมก็เลยช็อตไปนิดนึงว่าคุณพิมพ์ว่าคลินิกจัดฟันใกล้ฉันทำไมฮะ
แล้วรู้จักไหมคะคำว่าคลินิกจัดฟันใกล้ฉันคืออะไร
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
แล้วรู้จักคำว่าเหยินไหม
เหยิน
เหยินรู้จักไหม
รู้จักว่า
เออ
ก็พันไงเห็น
แบบว่าบางคนว่าแบบว่า
นี่คือกูเป็นลุงเต็มที่เลยนะเพราะแบบ
เขาไม่ว่าเออแบบว่า
มันคือเขินเขินจนจนเหยิน
เขาเขินแล้วเขายิ้มยิ้มจนฟันเหยินออกมา
เหรอ
เออ
แล้วแฟนคลับเรากำลังเขินยิ้มจน
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
เขาก็เลยบอกว่าเป็น
เหรอ
อ๋อเหยิน
ศัพท์ว่าคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
เออใกล้ฉัน
ไม่ไม่อันนี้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 พูดจริงๆนะตอนแรกเขาเหยินใช่ป่ะก็แบบเอ๊ะเขาด่ากูปะวะ
ลุงร้าน เออ
ไอ้กูก็ฟัน
แล้วแล้วเขาก็บอกคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ฟันไม่ได้เหยินมากพี่แต่ฟันเอ๊ะหรือว่ากูฟันเหยินจริงๆวะ
ขอโทษนะฮะหลังกล้องตรงนี้ที่หัวเราะพวกเราเนี่ยโอ้คุณไม่ได้ต่างเลย
เมื่อกี้แบบ
โอ้โหมีมีกูโดนเป็นลุงอยู่คนเดียว
คือคือผมก็แบบเอ๊ะหรือว่าผมฟันเหยินวะ
อ่าเขาบอกว่าสับวัยรุ่นนะ
อ๋อ
ไม่มีตรงไหนไม่ลุงเลยค่ะเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าไหม
คือคือคือ
ฮอปจนเหยิน ฮอปไงฮอปแบบ
ไม่มันมีวันไหนมาฮอปจนเหยินจะต้องไป
ฮอปแล้วก็เหยิน
นายเหมแก่กว่าน้องกี่ปีในเรื่องในเรื่องอ่ะเหรอครับ
คลินิก
ประมาณสามสิบปีนะ
หรือว่า โหสาม
พี่พี่ป้ายี่สิบมาเห็นประมาณห้าสิบ
เกษียณแล้วมั้งเนี่ยกู
ใช่นะเห็นเออพี่ป้าครับ
ฟีฟ่ายี่สิบนะเหมสามสิบสอง
อืมใช่พี่ป้ายี่สิบนะเห็นสามสิบสอง
Yes sir
ก็เป็นลุงแหละถูกป่ะ
ครับแต่ชีวิตจริงห่างกันไม่เยอะครับ
เสื้อขายไหมคะขายค่ะ
แต่เอ้ยเรามีเสื้อด้วยนะครับ
ถ้าซื้อเราผลิตเลยอย่างนี้
เฮ้ย
ได้แล้ว
มันอย่างนั้นเลยเหรอ
มีเพราะเดี๋ยวไปลงในอเมซอน
อยู่ป่านานเป็นอย่างนี้ครับถูกต้องครับ โอ้
อ่านไม่ทันเดี๋ยว
ตอนนี้ไลฟ์นี้มันทำให้ชีวิตผมกลายเป็นลุงขึ้นมาเลยอ่ะ
อุ้ยห้าร้อย
อย่า
เอ็นดูไงห้าร้อยแล้ว
อย่าหายไปจาก อย่าหายไปจากโซเชียลนะคะ
พันพัน
โอ้โห
ขอขอพันขอพันคนดูอย่างนี้
ถ้าถ้าถ้าอ่าพันคนดูพี่อาร์มจะเต้นอ่าอะไรดี
ไม่ไม่เราจะแจกปิ่นโตเราจะแจก
อันนี้ไหม
อ๋อ
ปิ่นโตพันเลย
ไอ้ยกูกูจะให้
พันเลย
กูจะให้เต้นอย่างเดียวเลย
เต้นเต้นต้องเต้นด้วยกันเว้ย
เฮ้ยเต้นตกใจทำให้ลงได้นะเพลง
อันแน่
เพลงอันนี้
ไปดูใน TikTok เขาลงไปแล้ว
Pro produced by ต้นหนมีมีคนบอกว่าหน้าเหมือนต้นหนครับผม
คล้าย
ครับมีคนทักมีคนทักเยอะครับ
คล้ายๆคล้าย
มีมีมีคนทักเยอะเหมือนกันว่าหน้าเหมือนต้นหน
ๆอืม
เบบี้ทีอ๋อ
เออเต้น
เต้นเต้นเป็นพิธี
เป็นวิธี ไม่เอาตกใจแหละ
เพลงร้องว่าถ้าเธอเป็นเสือ ก็คงเป็นบีอันนี้ไม่เคยฟังกันนะฮะ
ฟังรู้จักรู้จัก
อ๋อ ไม่ไม่ผมแซวผมแซวแก้วเฉยๆรู้จักกัน
เต้นท่าวงเวียน
เอ่อ วงเวียนคืออะไร
วงเวียน วงเวียนกว้างไปอ่ะ
พี่คะอะไรวะ
Bad Shorty อยากซื้อเสื้ออยากได้หมวก
อยากซื้อเสื้ออยากได้หมวก
เป็นอะไรกับต้นหนหรือเปล่าครับผมนะผม
น่าจะเป็นพี่พี่ชายเขาปะ
ไทยเปล่าไทย
อ๋อนี่อันนี้ต้นต้นตะวันครับ อันนี้ต้นตะวัน
เอ้า
เออนี่เอาไปทางบ้านเลยตอนนี้ต้นตะวันครับตอนนี้ผม
บอกเขาว่านี่ต้นหอจริง
ต้นหนนอนอยู่บ้านฮะนี่ต้นตะวันฮะพอดี
นายเหมขายเท่าไหร่เอานายเหมขายเท่าไหร่ครับ
พี่เผาไม่เล่นกีตาร์แล้วเหรอครับไม่เล่นแล้วครับอ่าเต้นคูบุคะฮะคืออะไรแต่เอาจริงๆไอไอเรื่องศัพท์เนี่ยมันเปิดโลกผมเหมือนกันนะ แบบตอนแรกคิดจริงๆนะเว้ยว่าว่าแบบ ว่าว่าแบบเขาเขาเขาว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ต้นตะวันหล่อมาก
โอ้ยขอบคุณครับ ได้ไปญี่ปุ่นยังโอ้พี่ฝ้ายยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวแต่แต่ได้ได้ไปหรือเปล่าต้องติดตามจนจบนะครับ
ได้ไปญี่ปุ่นยังคะ
เอ่อจะคุณน้า คูบุคะคืออะไรคูบุคะคืออะไร
คูบุคูบุคือชื่อในหนังเอ้ยในละครของช่องช่องวันแล้วทีนี้มันมี
อ๋อ
อืม
อูโน่เหล่าทองเอามาทำเป็นเพลง
อ๋อพี่อุโน่เออเออเออเพลงมอเตอร์ไซค์คลิป TikTok คลิป
อูโน่เหลาทอง
TikTok พี่ออมพี่พุ้ยพี่ พี่พี่ออมอะไรวะพี่พี่อาร์มมันชนกับชนกำแพงจริงไหมเขา
ฮะ ครับ
โซโซ
ถาม
ชนจริงครับชนจริง
ใช่ใช่เออสวัสดีมีซีรีส์รูปในวิวสนุกมากมูดี้สุดๆขอบคุณครับจะมีแค่เจ็ด อี พี จริงๆหรอ
ใช่ครับใช่ ก็มาตอนนี้มันมีเท่านี้
อุ๊ย ไลฟ์นี้ลุงมากจะบ้า อี พี สี่หวานมาก อ่ามีมีใครมีคำถามอะไรอยากจะถามไหมครับถามได้นะครับ พี่คะลูกแม่บ้านปีนเพดานเล่นค่ะพี่
ถามได้นะอ่านไม่ค่อยทัน
คืออะไรอ่ะ
เขาแซวว่าแบบ
อ๋อ
เห็นผีอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ฮะ
ต้องเรียกตำรวจไหมฮะ
แบบแซวว่าแบบ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
ว่าแบบเออคนในไลฟ์เห็นว่าแบบมีผีอยู่ข้างหลังเตอร์แบบ
อ๋อมีลูก อ๋อ อ๋อ
อ๋อเขาก็ว่าแบบ
เออ
พี่ฮอปกันเองบ้างไหมคะหมายถึงเขินฮอปแปลว่าเขินใช่ป่ะ
อ๋อ
เออ
เอ้ยจริงๆแต่อันนี้ต้องเล่าก่อนแต่หลายคนหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ถ้าเล่าปุ๊บยาวอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเราเรา
เออเล่าอ่ะ
ก็ไลน์มีเขาให้เราเรื่อง
ครับผมไม่รู้
แม่งขัดขัดอะไรอ่ะ
แม่งลุงนั่งไลฟ์กับหลานว่ะ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้ตายเอามึงเล่าเดี๋ยวนี้เลย ผมจะไม่อ่านคอมเมนต์นี่ผมเป็นลุงแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมผมเล่าเล่าก่อนเมื่อกี้จะเล่าอะไรวะลืม อ๋อจะบอกว่าเมื่อกี้เขาถามว่าแบบฮอปไหมอะไรเงี้ยคือจะบอกว่า
อ่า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 
เรื่องฮอป
คือจริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้เขินกันขนาดนั้นเพราะว่าอ่าจริงๆผมกับพี่อาร์มเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนกันมา
ครับผม
ก็คือเรียนที่มัธยมที่เดียวกันมานะครับในช่วง โรงเรียนเราพูดชื่อได้แหละสาธิตจุฬา
มีลิปสติกใกล้พี่อาร์มไหมครับ
<laughs>
อะไรพูดจริงไหมเนี่ย
ตอนนี้ซิดเหรอฮะหรือมันยังไงฮะล้อเล่นนะ ไม่เอาไม่เอาเอามาก็ได้เอาให้เขาดู
เอ้ยเอา
เอาเอาให้เขาดูว่ามี
เขาก็ถามรู้จักกันมาก่อนใช่คือคือเราเรียนที่ที่เดียวกันมาคือผมอะ
ครับผม
ผมเข้ามหนึ่งมาพี่อาร์มอยู่มหก
ครับผม
ใช่แล้วก็แต่แต่ไม่เคยแบบได้รู้จักกันแต่พี่อาร์มรู้จักเพราะตอนนั้นผมเล่นสักซีใช่ไหมก็เคยเห็นผ่านผ่านตาตอนเรียนมัธยม
ครับผม ใช่ ผมไปแคสไม่ติดครับเรื่องนี้ครับ
สักซีใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเล่น cast ไปบทอะไรแล้วตอนนั้น
เป็น X
พีเอ็กตีกลองเนี่ย
yes sir
ใช่ก็ก็รู้จักเอ่อเหมือนเป็นก็เลยเราก็เลยมีมีเรื่องที่แบบว่า relate กันตอนที่แบบเจอกันก็เลยคุยกันเรื่องโรงเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ใช่เป็นเด็กเป็นเด็กโรงเรียนเดียวกันครับ
ลิปสติก มีลิปมันใกล้ฉันครับ
ไม่ใช่ลิปสติก
อ่า
ทาให้แล้วนะครับ ทาให้แล้วนะครับผม
กล้องหัวเราะแรงจังครับผมขำอร่อยมากเรามีเขาเรียกว่าคุณเคยดูแบบพวกแบบไอ้นี่ไหมฮะแบบรายการก็มาดิครับอะ
เออ
ที่ที่ที่
อ่าจะมีแบบคนอยู่ในห้องส่ง
เออไม่ที่ที่แบบแต่เวลาเล่นอะไรนี่ <laughs> ตลกไม่ตลกไม่รู้เออนี่เราเรามีทีมงานขำให้นะฮะ
ใช่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาเลิกกดเอฟเฟกต์แล้วเออ ของเรานี้สุดยอด
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามแทนหน่อยเขาบอกว่ามีซีนไหนที่ฮอปบ้างระหว่างการอธิบาย
ขำจริงจังด้วย ทุกซีนเลยฮะ จริงๆไม่มีหมดเลย
ตอบไปเรื่อยมาก
อายเหรอหมายถึงฮอปเหรออายนะ
เขินเขินเอาครับคือ
ฮอปฮอป
เขินอ่ะ
เขิน
แบบเราเล่น moment ไหนที่เราเล่นเข้าซีนด้วยกันแล้วเขินกันเองบ้างไหม
แต่จริงถ้าพูดตรงๆนะจริงๆเออถ้าถ้าพูดตรงๆนะผมมันไม่เขินแต่ว่าถ้าในฐานะตัวละครไม่มีเขินนะหมาย
มันไม่เขินอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อ่า
ถึงว่าตัวละครมันมันต้องรู้สึกเขินอยู่แล้วในแบบอ่า
ตัวละครมันรู้สึก
มันจะมีซีนใน teaser อะไรเงี้ยที่พูดว่าถ้าผมเป็นผู้ชายผมคงจีบพี่อะไรเงี้ยเออตัว
อ่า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 
ตัวละครมันก็มีความเขินแหละแต่ว่าแบบเอ้ยถ้าถ้าในฐานะแบบต้นหนกับพี่อาร์มอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เขินกันเพราะเราก็ค่อนข้างสนิทกันประมาณนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้ว
ของผมจะมาดูหลังกล้องแล้วมันจะจักจี้มากกว่า
อืมอืม
ดูแล้วแบบเอ้ยเมื่อกี้เล่นอะไรไปวะเอ้ยเมื่อกี้เล่นอย่างนี้เหรอเออมันมันแปลกดีเว้ยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ครับถ้าทาลิปเหมือนกูลิปน้อยใจปาก ถ้าทาลิปพี่เหมือนพ่อหนูเลยครับ
เราจะปิดไลฟ์กี่โมง เราจะปิดแล้วนะ เอารางวัลกันดีกว่า
ไม่ไม่ อย่างนี้
ผมพยายามจะแห้งตอนไหน ขอบคุณทุกคนช่วย ให้อีเวนต์เข้างานเข้าผมเลยนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมก็ได้
อยู่ค่ะ
ในซีรีส์ในซีรีส์ฟีฟ่าอายุยี่สิบครับ
เออขายเลย ช่วยขายงานหน่อยฮะ
แฟนอินเตอร์คิดว่าต้นหนอายุสิบห้าขอบคุณมากครับ
ว้าว
เออก็เด็กดีครับ
สปอนสปอนเซอร์แชมพูเข้าพี่
สปอนแชมพู
เอา
อาร์มหน่อยค่ะ
ไปถ่ายที่ไหนกันสถานที่สวยมากเออเรามีเชียงใหม่นะแล้วเราก็มีอุทัย
ครับผม ครับผม
ใช่ครับซึ่งซึ่งเชียงใหม่ก็ตอนนั้นก็ไปถ่ายไปโอ้โหเป็นเดือนเลยเราไปอยู่เชียงใหม่กันหนาวด้วยนะอากาศดีช่วงเดือนมกราอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้อาบน้ำเลยครับผมเพราะว่ามันเย็น
มีคนแบบ ช่วยติดแฮชแท็ก save อาร์มค่ะ
save อาร์มฮะตอนนี้ต้อง save แล้วฮะ
เอาจริงนะพอคนมาดูเป็นน้าเหี่ยมใช่ป่ะแล้วพอมาดูไลฟ์เนี่ย
เป็นลุงใช่
เสียทรงกันนะ
เสียทรง
เขาคาดหวังนะเห็นในอุดมคติของเขา
เป็นแบบผู้ชาย green flag อ่ะเออ
เสียทรงนะ เออ เสียทรงนะ
ไม่แล้วคนคอมเมนต์ตลกอ่ะ
คือ
คือตลกมาก
ทาลิปหรือสีผึ้ง
อันนี้ไลฟ์ครั้งแรกไหมใช่ครับไลฟ์
อ่ะงั้นก็สวดให้ด้วยแล้วกัน
ไลฟ์ไลฟ์ครั้งแรกครับ พี่ต้นใกล้โตแล้วโตแล้วครับผมนี่ตอนนี้ผมเป็น music producer นะฮะนี่ผมทำเพลงให้ศิลปินนะฮะ เอ่อชอบพ่อผลงานขอบคุณมากคือคือ
ไม่เห็นมาลงครับ
อุ้ยหกร้อยแล้ว
ใน ใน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 ซีรีส์แล้วเห็นว่าเก็บทรงไหม
ครับผม เก็บทรงมาก
ดูแบบ แอ๊กแอ๊กอะไรอย่างงี้แต่ว่าตัวจริงแม่งมาต้องเลย
ใช่ มาอย่างมาอย่างเพี้ยน
มาอย่างต้องเลยอย่างงี้ทำไมไม่เซ็นผมไม่ให้กดมาไลฟ์ครับ
เอามันเป็นเจนแล้ว
ช่างหน้าช่างผมเมื่อเช้านี่คุณพามามัน อีกแล้วใช่ไหม อีกแล้วนะ
ผมผม
สองรอบแล้วนะคุณอ่ะ
เห็นทำเพลงให้บัสใช่ไหมอ่าทำคอนเสิร์ตไปครับแต่ว่าเพลงจะมีหรือเปล่าต้องรอติดตาม ไม่แน่ไม่แน่ครับผมอ่าสปอนเซอร์ยาย้อมผมปิดครับ <laughs> อันนี้ผมขอไม่อ่านแล้วนะฮะผมสงสารพี่ชายผมนะฮะ
เดี๋ยวคุณคุณมัน
อันนี้บูลลี่นะฮะไม่ได้นะ
มันน่าจะโดนมันน่าจะโดนแสงหรือเปล่า
อันนี้บูลลี่นะฮะบูลลี่เออแสงมันไม่ดีใช่
เออผมว่าผมไม่ได้ผมขาว
costume ต้นในเรื่องเลิศมากขอบคุณมากครับไอ้ costume นี่เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่คือคือเรื่องนี้ต้องย้ำอีกทีเผื่อคนที่เพิ่งมาว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเอ่อเรียกว่าผมรับตั้งแต่ตอนที่แบบ ตอนที่นาดาวยังมีอยู่เลยเออเสียงเหินเลย
พูดถึงนาดาวเสียงเหินตลอด
เออ นาดาวยังมีอยู่
แสดงจูบให้ฉันดู
โอ้โห
อะไรนะ
อันนี้แปล เอ ไอ แปลมา
ว่า
แสดงจูบให้ฉันดู
อ๋อครับผมคือคือคือ ตอนนั้นยังมีนาดาวอยู่เลยตั้งแต่ก่อนพี่ยงทำบาสิกอะไรเงี้ยก็รับรับเล่นเรื่องนี้แต่ว่าเออเนี่ยจังหวะมันเพิ่งได้มา
ครับผม
on ช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ยใช่ครับ
พี่ต้นไม่ตีกลองแล้วเหรอคะ
พี่ตัวไม่ตีกลองอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้มีเรื่องหนึ่งผมตีกลองใช่เอ่อเทสนะพ่อหนุ่มรักธรรมชาติ
อ๋อโอเคครับ
นี
นี่
โอ้เริ่มมี่ ชมคำชมมาบ้างแล้ว เอ่อพี่อาร์มอายุพี่อาร์มอายุเท่าพ่อหนูเลยค่ะ
อุ้ยพ่อหนูเด็กแล้วเนี่ย
เฮ้ย
บ้าอายุเท่าพ่อเลยเหรอ
เพลงเพอมากขอบคุณครับ
หนูกี่ขวบลูก
เพลงที่น้าเห็นร้องคือเพลงอะไร
เยอะเลยครับเดี๋ยวนะ ที่นี่มีแค่เราใช่ไหมไอ
อีพีล่าสุดใช่ไหมคะ อีพีล่า
อีพี ล่าสุดหรือเปล่า
นี่เสียง
นี่เปลี่ยนเนี่ย
เสียงเสียงหลอก
อ้าวเป็นเป็นเหตุให้เราดูหน่อยสิ
เสียงเป็นไร เฮ้ยเขาบอกเขาบอกเขาบอก
เรา
ผมเป็นนายเหตุไม่ได้แล้วผมลืมว่าเหตุ
daddy มาก dad daddy มาก daddy
Daddy Daddy
daddy
เขาบอกให้ต้นหนถอดหมวกให้ดูหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเพราะว่าหมวกเนี่ยรักมากนะครับ
ครับผม ครับผม
พี่อำเล่นน้ำทำไมคะสงกรานต์อย่าให้เห็นว่าไปเล่นน้ำนะ
เอ่อ
อย่าให้เห็นนะ Sugar Daddy กล้องสั่นมากสงสัยเหยินนะเหยินหนักเลยตอนนี้ จัดฟันใกล้ฉันก็มา นี่ผมชวนพวกคุณคุยหรือชวนทะเลาะกันเนี่ย พระเอกทรงวีดเกิน
พ่อกับลูกมากครับผม
ไม่ไม่บอกเฉยๆไม่ไปเล่นน้ำเออ พี่พี่
ไม่ไรพี่อาจจะลืมตา เฮ้ยแต่พูดพูดเรื่องลืมตากับตาอยากเมาด้วยปะ
ได้
พูดเรื่อง
เราจะออกไลฟ์ในอีกห้าวินาทีนะฮะ
พูดพูดเรื่องลืมตาหลับหลับหลับตาขอเมาส์ได้ไหม
ได้เด็
ได้
คือคือมันจะมีซีนที่แบบผมอะต้องต้องดูดูนะเหี่ยวหลับตาแบบหลับอะไรเงี้ยแล้วพอพี่ฟ้าแบบเออคนคนนี้ตอนหลับตาก็ดูดีเหมือนกันนะแบบนอนหลับอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืม
แม่งหลับตาไม่สนิท
<laughs>
แม่งแม่งโชว์ตาเหลือกอะ
หลับตามัน
แบบ
ไม่สนิท
เออแบบเออ เป็นคือแกเป็นคนแบบว่าหลับตาไม่สนิทเอออย่างเงี้ยเงี้ยผมว่าจะซึ้งก็ซึ้งไม่สุด
อืม
มันเหมือนแบบ
ครับหลับตาอย่างงี้
มองศพจมน้ำยังไงไม่รู้อะหลับไม่รู้
หลับตาไม่เออ
ไอเราก็เข้าใจ
เออฟีฟ่าก็มองแบบเออต้องต้องเอ็นดูอะไรเงี้ยเห็นกันลั่นเลย ลั่นจัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องมีการส่งของรางวัล
ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทักมาชื่อน้องอะไรนะสู้เขาในอีหญิงเหรอ
ของขวัญ
สู้เขานะอีหญิง
สู้เขานะอีหญิง
อ่าได้ไป
ใช่ไหมใช่ไหมน้องคน
อ่า
แล้วเราจะเราจะยัง
นั้นได้
ส่งไปให้เขาเดี๋ยวส่งกำลัง
ไงอีกฮะ
ถามอะไรอีกไหม
ส่งไปให้เขา
เราอยากมีใครอยากได้ปิ่นโตอีกไหมฮะ
อืม
มีสีอะไรบ้างครับทุกคน
ไม่มี
ไม่มีมีสีส้มสีเดียว
จริงๆมีสีเขียวสีเหลือง
มีสีอื่นด้วย
นี่
ใน
โอ้
อุ้ย
ในซีรีส์เรามีสีอะไรเรามีครบทุกสีเลย
ยใช่
แต่เราจะส่งให้แบบ
แต่เราขออนุญาตคละสีส่งไปให้
ขอค่าสีส่งไปให้นะครับ
แต่เนี้ยจริงๆที่เราคุยกันไงที่บอกว่าที่บนรถอะที่คุยกับพี่บอมอะ
เป็นโตจุ่ม
โทษนะฮะอันนี้
ก็คือว่าใน อี พี ต่อไป
อันนี้ถ้ามีแต่สีส้มพร้อมบิณฑบาตเลย
อ่า อี พีต่อไป
สาพระ สาธุ คือ คือ คืออันนี้เราจะแจกปิ่นโตกันนะครับวันนี้
เราจะแจกปิ่นโตสองอัน
ใช่
สองอันสำหรับคนที่ตอบคำถามใช่ไหม่
ใช
อ๋อสองอันเหรอวันนี้
สองอัน
แต่คนแรกได้ไปแล้วไม่เกี่ยวนะแจกอีกสองอัน
อ่ะมีคนได้ไปแล้วแล้วเราแจกอีกสองอัน
โอเค
ใช่
ใช่ไหม
โอเค
โอเค
เอาเหลืออีกสองอัน
ซึ่งซึ่งกติกาเป็นไงนะครับพี่ปอ
กติกาก็คือ
ถ้าหนูได้หนูจะบวชให้
เราจะให้ทุกคน
กติกาคือใครใครด่าพี่อาร์มได้แรงที่สุดครับเดี๋ยวผมแจก
ไม่ต้องละเลื่อนไปดูข้างบนเดี๋ยวผมเลือกเอง
เขาบอกว่าขอชื่อด้อมหน่อย
ผมล้อเล่นนะครับ ขอชื่อด้อมเหรอ
ให้เขาตั้งให้เขาตั้ง
อุ้ยมี
เออตั้งกันเองได้ไหมไม่รู้เหมือนกันอะเราเราไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องเรื่อง
เออต้องตั้ง ตั้งชื่อดอมให้ผมหน่อ
แล้วถ้าเราชอบก็
เอาเอา
ย
ให้
เอาชื่อที่ถูกใจอ่า
เออเออเออ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้การคัดกันมาแล้วกันชื่อด้อมถ้าใครจะตั้งแต่ว่าวันนี้เราจะมีคำถามนะเอ้ยคำถามปะ
อ่า
ไม่ก็คือให้ทุกคน
คอมเมนต์ที่ถูกใจ
อี พี หน้าอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันดูแล้วก็มาคอมเมนต์กัน
อีพีหน้า
อืม
ถ้าคอม
เฮ้ยด้อมปิ่นโต
อ๋อเอ้ยด้อมปิ่นโตก็ไม่เร็ว
ด้อมปิ่นโต
น่ารักนะคอม
นะ
ดูแล้วมันอยากทำบุญยังไงไม่รู้
เมนต์ไหนที่แบบว่า ถูกใจทีมงานถูกใจพวกเราเดี๋ยวเราจะเลือกมาสองคน
หมายถึงว่าใน อี พี หน้า
ใช่
ต้องคอมเมนต์ที่ไหน
เอ็ก
ไม่ใช่ไม่ใน TikTok
ด้อมปิ่นโตตอนนี้ทุกคนเป็นด้อมปิ่นโตหมดแล้ว
ใน X
ต้องต้องใน X ป่ะต้องติดแฮชแท็กป่ะ
ต้องใน X ใช่ติดแฮชแท็กแล้วก็ใน X
โอเค ได้
แล้วดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราขอบคุณทุกคนด้วยที่
โอ
อ๋อนี่
แบบ
มีทีมงาน้เขาเขาปริ้นคอมเมนต์กันมาให้อ่านด้วยนะ
เอากลับได้
นี่ไงอ่านกับได้อุ้ยผิดด้าน เฮ้ยอ่านไม่รู้เรื่อง
อะไรเนี่ย
โอ้อ้าวผิดด้านอ่ะเล่นคนเดียวด้วยไม่มีเล่นกับกูด้วยอ่ะโอเคไม่เป็นไรโอเคอ่าเดี๋ยวนะฮะคืออันนี้นะครับเราเราจะแจกนะครับในสำหรับ
อ่ะ
อี พี หน้านะครับ อี พี ห้าที่มันจะมาถึงนะครับในวันพุธหน้า
ครับผม
ห้าใช่
ครับผมก็อ่าให้ไปพิมพ์ feedback หรืออะไรก็ได้นะครับจะด่าผมจะด่าพี่อาร์มก็ได้นะครับแต่ด่าด่าแรงมากนะครับผมใจบางเหมือนกันนะครับในติดแฮชแท็กอะไรบ้างนะครับฤดูหลงป่า Lost in the Woods นะครับผม
อี พี ห้า
อี พี ห้านะครับก็
อืม
เราก็เดี๋ยวเราจะไปเลือกคอมเมนต์ที่ทีมงานและพวกเราถูกใจแล้วเราก็จะแจกนี่ครับปิ่นโตบิณฑบาตครับผม
เอ๊
พรุ่งนี้ด้อมสิงโตกับด้อมลุงหลาน
เอออุดรโอ้โหรอบลุงหลานครับ
ลุงหลาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิด ใครตอบดูคติ
มีนี่ปะ
เออ
ใครตอบดูคติ
มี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 
โอ้โห
พี่บอมฝากแคปหน่อยพี่บอม
อะไร
ค่ะเดี๋ยวนะหนูเจอ
ใช่ใช่สแกนที่แคท
ใช่ใช่ใช่สเก็ต
โอเค
เย่ถูกต้อง
ที่เป็นรูปน้องแมวใส่หูฟัง
รับไปเลยครับปิ่นโต
เย
อันนี้ผมส่งให้นะครับผม
้
เดี๋ยวทีมงานทักไปนะ
รับสิรับเร็วรับรับเร็วรับรับเร็ว
เก่งมากครับมันคือดูคติครับ
เป็นปิ่นโตพร้อมลายเซ็นของท่าน
คืออดบวชละ
โอเคประมาณนี้ไหมวันนี้
วันนี้ประมาณนี้ครับ
โอเค
ได้
ผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้แมสก็ฝากดูด้วย
ใช่
ได้ก็ก็ก็ฝากฝากดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็แชร์กันแล้วก็ใครมีเพื่อนก็บอกเพื่อนใครไม่มีเพื่อนก็ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ก็ไม่มีเพื่อนก็แชร์ไปเผื่อเพื่อนจะเห็น
ใช่อย่างอย่างผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ผมเข้าใจคุณนะครับผมก็ถ้าดูแล้วชอบก็มาส่ง feedback ให้พวกเราได้แล้วก็ตามอ่านตลอดทีมงานก็ตามอ่านตลอดนะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยสำหรับ อี พี ที่ห้านะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าน้าเหมจะเลิกกวนตีนกี่โมงนะครับ
อ่ะเขาบอกฝาก
ขอบคุณครับฮะ
ที่ไหน
ฝากไอจีนิดนึง
ฝาก ไอจี
โอเค
ครับผม อามรสครับ
อ่าต้นหนครับ T O N H O N ครับผม
อ่ะบนรถเธอมี
A R M V A R O T ครับมันขึ้นอยู่อันเดียวเหรอ
ขีด
พูดช้าๆดิ
ครับ อาร์มรสครับ A R M V A R O T
มัน เธอมี สองอันไม่ใช่หรอ
เออเออ
underscore
เออมี underscore
ใช่
มี
ด้วย
อันนี้มี underscore ด้วยนะครับของพี่อาร์ม
underscore ผมโดนแฮ็ก
ขอบคุณมากครับมีไม่ได้บังคับให้เพื่อนดูขอบคุณนะครับนักเห็นจะลืมตากี่โมงยังไม่เลิก โอเคขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้ค่อยมาเจอใหม่มีคนบอกให้ไลฟ์เยอะๆ
ไลฟ์อีกนะสนุกมากครับ
โอเค
แบบผมเป็นซึมเศร้าแล้วครับ <laughs> เพลงประกอบดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
บุยบุยเจอกันนะครับทาริบ่อยๆนะครับขอบคุณครับผม
ครับผม
โอเค
ลืมตาแล้วครับลืมตาแล้วครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย